โอ้ย ก้านคอครับหมุนตัวจระเข้ฟาดหาง เพชรเมืองเหนือ ได้สติลุกขึ้นมาครับ เอาแล้วครับ ตาวฟิกเดินเข้าหาแล้วเพชรเมืองเหนือว่าไง เอาคัดเอาคัดต่อยซ้ายขวาเอาลงครับ ลงไปอีกหนึ่งนับครับ โดนไปสองนับแล้วครับเพชรเมืองเหนือ ตาวฟิกจะปิดเกมเลยไหม แข้งขวาเพชรเมืองเหนือตาวฟิกซ้ายขวาซ้ายหมุนหมัดเตะไม่ อาวุธเขาก็เอาแล้วครับได้มั่งแล้วครับเพชรเมืองเหนือ โดน ขัดยังค้ำกันอยู่ พลิกตาวฟิกเข้ามุมเอาศอกศอกเอาโดนไหลลงไปแล้ว หลับไปเลยครับโอ้ย ลุกไหวไหมครับ โอ้ย โดนไปสามนับแล้วยังเอียงอยู่พยักหน้า ตาวฟิกเดินเข้ามาแล้วจะปิดเกมแล้วโอ้ยการคอ จิ้มซ้าย เอายังสู้ยังสู้โอ้ยเรียบร้อยเลยครับโดนศอกครับ